โดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว แบบว่า ฟุ้ง จัดจัด ฟุ้งจัดจัดนะครับเพื่อนๆโดนอีกแล้วไม่รู้ปลา โอ้ ไอ้เหี้ยโค้งกักเลยหาเลย โดนแล้วเพื่อน
And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆปลาทุกท่านนะครับพบผมน้อง Boky นะวันนี้ก็พาเพื่อนมาหมายเดิมซ้ำกัน ผมชั่งใจอยู่ไม่รู้จะไปหมายไหนดีก็เลยมาตรงนี้แหละ มาทดสอบเหยื่อใหม่กับตรงนี้ดูด้วยว่าจะมีตัวไหม วันนี้เหมือนเดิมครับวันนี้ผมใช้ ไม่รู้ดิผมลองดูเป็ดสองตัวก่อนไม่ต้องลองเอา เจอกันใหม่ต่อไปนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาลองอีกหมายหนึ่งกันนะครับมาดูกัน โอเคเหยื่อเก่า เพื่อนๆ โดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว แม่งหลุดเฮ้ยอะไรวะ มาแล้วก็โดนแล้วเพื่อนโดนแล้วนี่ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยอะไรวะ เพื่อนโดนแล้วอะไรวะเนี่ยอุ้ยกาจิ๋วเพื่อนกาจิ๋วกาจิ๋วไอ้เหี้ยมาไม่ได้กระโดดเลยกาจิ๋วเพื่อนกาจิ๋ว ปากกาจิ๋วมาแล้ว โอ้โหแม่งเหยื่อดีจัดเลยว่ะยึดแค่โอเค เดี๋ยวผมจะทำการไปเอาสิ่ง โอ้โหเหยื่อดีครับเหยื่อดีอีกแล้วเพื่อน ไม่รู้เห็นช็อตไหม อึ๊บอย่าดิ้นเยอะลูก ปากกาจิ๋ว ไม่ ตกใจ อันนี้ โอ้อยู่ โอ้ยจะขอยู่ไม่อยู่เว้ย ไม่มีความหนักเลยเพื่อน อ๋ออยู่ อีโดนปลาชนอยู่ครับเพื่อนๆนี่ กำลังจิ๋วจิ๋ว บอกเลยโคตรฟุ้งอ่ะ แบบว่า ฟุ้ง เจ็บจัด ฟุ้งจัดนะครับเพื่อนๆโดนอีกแล้วไม่รู้ปลาน่าจะกำลังอ่ะเบาหวิวเลย กำลังนะครับอีกหนึ่งแต้ม ปลาเล็กครับเพื่อนๆน่าเป็นปลากระมังเล็ก ใช่ครับปลากระมังเล็กเกี่ยวหลังโอ้โหคมมากเบ็ด ตัวนี้ เหรอ โอ้ไอ้เหี้ยโค้งกักเลยหาเลย โดนแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยตอไม้ยังไงวะ โอ้โค้งหนักมากเลยเพื่อนหาย อยู่ไหม ซิกแซกนี้ ซิกแซกนี้ โอ้โหเพื่อนตัวโคตรใหญ่เลยดูดิโอ้โหไซส์เดียวกันวันนั้นเลย สองแต้มติดเลยหาตัวเบลเลอร์เลยว่ะ โอ้โหว้าวเหยื่อดีมากสวัสดี คิดมันตัวโคตรใหญ่ กดแบบโค้งเรือบเรือบเลย เอาเรื่อง อยู่ไหมวะ ไม่อยู่ นะ ก็ยังอยู่ ใช่เป็นปลาเล็ก มาอยู่ได้ไงวะ <laughs> เนี่ยลงไปแป๊บเดียวเหยียบหมดแล้ว มุมความรู้นะเพื่อนๆนี่คือกิ้งกือนะครับเป็น สัตว์กินซากนะครับถ้านัดอาเจอไม่ต้องไปฆ่ามันหรอก เวลาเราแบบ กินขนมไม่หมดเราไปทิ้งอ่ะไอตัวเนี้ยมันจะมากิน หรือพวกซากสัตว์ที่มันตายแล้วอ่ะ ตัวนี้แหละตัวกิน ถ้านาเจอไม่ต้องไปเหยียบมันหรืออะไรครับปล่อยมันไปเลยนะครับมันไม่ทำอะไรเราเว้นแต่มันจะปล่อยสาร อะฟามีน แต่มันไม่เป็นอันตรายต่อคนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำการเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่เข้าแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นอีกทีกันตอนเย็นดีกว่าแต่ผมไปผสมเหยื่อเพิ่มก่อนนะ เพราะว่า เหยื่อมันแบบมันไม่เหนียวอ่ะเหยื่อมันแข็ง ครับนี่ครับผลงานวันนี้ จะแต้มมา หมด6แต้มนะครับผลงานเช้านี้6แต้ม ตัวที่ผมภูมิใจนำเสนอมีอยู่2ตัวด้วยกันนะฮะ เห็นไซส์มันโอเคดี เริ่มที่ตัวแรกเลยครับนี่ครับปลากาดำ ตัวผู้อีกแล้วอ่ะ <laughs> ตัวผู้ตลอดเลย ก็เดี๋ยวผมจะไปปล่อยบ่อหลังบ้านนะครับหรือปล่อยนาอะไรจริงๆอ่ะ ลูกค้าไปเล่น แล้วก็นี่ ไม่โตโคตรใหญ่ นี่ครับเพื่อนๆกระมัง <laughs> กระมัง ตัวโคตรใหญ่ โอเคผมจะใส่ไปไว้ด้วยกันนะครับเพราะว่า พอนี้เอาไว้เป็นปลาเกมที่บ่อมาเล่นกันนะ ตัวไหนเป็นผมก็ไปหมดแหละตัวไหนปลาตัวเป็นๆผมจะไปปล่อยบ่อที่นาบ้าง ปล่อยที่หลังบ้านบ้างครับ โอเคผลงานที่ได้ก็6แต้มวันนี้ โอ้โห เป็นปลาพลังเยอะนะต้องทำใจนะเพื่อน เป็นปลาตัวหนึ่งที่พลังเยอะมากๆ โอเคครับเพื่อนๆแล้ว เจอกันตอนบ่ายแล้วกันนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ปลากาดำจิ๋วๆประมาณ2ขีด เดี๋ยวไปปล่อยบ่อหลังบ้านกันนะครับนี่ สวยๆเลย